สวัสดีครับท่านผู้ชมครับดูละครย้อนดูตัวในค่ำคืนวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับละครดังเรื่องหนึ่ง ที่บริษัททีวีซีนเนี่ยนำมาสร้างจากนวนิยายชื่อดังของกฤษณาอโศกสินเป็นนวนิยายที่แสดงหรือสะท้อนถึงชีวิตหลังแต่งงานของคนในสังคมไทยได้เป็นอย่างดีนะครับละครเรื่องนี้เนี่ยเพิ่งฉายจบทางช่อง3ไปหมาดๆคว้ารางวัลเมขลาไปครองด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับละครเรื่องเมียหลวงเนี่ยนะครับเป็นงานแต่งงานระหว่างด็อกเตอร์หนุ่มและด็อกเตอร์สาวด็อกเตอร์อนิรุทธด็อกเตอร์วิกันดาทั้งสองคนนี่นะครับมีการศึกษาสูงมีตำแหน่งหน้าที่การงานมีฐานะ อย่างดี มีหน้ามีตาในวงสังคม ใครๆเห็นเข้าก็คงนึกว่าคู่นี้เนี่ยสมกันดังกับกิ่งทองใบหยกอยู่กันยืดแน่ๆด็อกเตอร์วิกันดาก็จับได้ว่า ดร.อนิรุทธ์เราเนี่ยแอบย่องเข้าไปหาสาวใช้ที่ชื่อนวลซึ่งก็เป็นผู้ช่วยแม่บ้านนั่นเองพูดง่ายๆว่ายกฐานะผู้ช่วยแม่บ้านเนี่ยให้ทำหน้าที่ครบวงจรซะเลยจากผู้ช่วยแม่บ้านก็เป็นเมียน้อยดร.วิกันดาก็ได้รับการยกฐานะโดยอัตโนมัตินะครับจากเมียธรรมดาก็เป็นเมียหลวงไปเลย อีกไม่นานก็มีผู้หญิงคนเข้ามาในชีวิตครับ อรอินทร์เป็นแม่ม่ายสาวพราวเสน่ห์เพิ่งมาจากเมืองนอกหยกๆเลย แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ดีมากครับหว่านเสน่ห์ใส่ดร.อนิรุทธ์คือต่างคนต่างก็หว่านเสน่ห์ใส่กันติดกันเป็นตังเม แรกๆก็พยายามเพียงแต่จะต้องการความรักความเข้าใจความอบอุ่นจากดร.อนิรุทธ์พอต่อมาก็คืบคลานเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งหวังครอบครองดร.อนิรุทธ์ทั้งตัวเลยทีเดียว ทีนี้ทำไงล่ะครับฝ่ายเมียหลวงดร.วิกันดาทำไงครับฐานะที่เป็นทั้งเมียเป็นทั้งแม่ของลูกสองคน เป็นผู้มีหน้ามีตาในสังคมเป็นข้าราชการ ก็ใช้ความอดทนครับ ความอดทนความอดกลั้นและความดี เพื่อจะเอาชนะจิตใจสามีเอาชนะ ศัตรูเอาชนะคู่แข่งเอาชนะเมียน้อยทั้งหลายนะครับซึ่งในที่สุดเนี่ยเธอก็ทำได้สำเร็จระดับหนึ่งอรอินทร์ก็ยอมศิโรราบต่อเธอทุกอย่าง แต่เธอก็ไม่สามารถชนะสามีของเธอได้ และในที่สุด เธอก็ต้องตัดสินใจขั้นเด็ดขาดเมื่อมีสาวน้อยไร้เดียงสาอีกคนหนึ่งเข้ามานุดีครับนุดีก็เป็นสาวน้อยไร้เดียงสาที่เพิ่งจบปริญญาตรีมาหมาดๆเป็นลูกศิษย์ของอนิรุทธ์เอง ซึ่งอนิรุทธ์ไปหว่านเสน่ห์จนกระทั่ง ศิษย์สาวคนนี้ก็หลงรักจนถอนตัวไม่ขึ้น ยอมมอบกายมอบใจทุกอย่างยินยอมนะครับยังไม่ทันได้มอบนะครับยินยอมมอบกายมอบใจทุกอย่างให้กับดร.อนิรุทธ์ในที่สุด สุดท้ายดร.อนิรุทธ์ก็เป็นผู้สูญเสียหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นวลก็กลับไปบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับออนอินก็แต่งงานไปกับผู้ชายคนใหม่ดร.วิกันดาก็ตัดสินใจว่ามั่นใจจากเหตุการณ์ที่ผ่านๆมาว่าไม่มีทางที่จะเปลี่ยน
หมดเวลามาฟังคำหวานๆแล้วค่ะ
นิสัย เจ้าชู้ของดร.อนิรุทธ์ได้แน่นอนจึงตัดสินใจอย่างเด็ดขาดที่จะแยกทางกัน
ฉันต้องการหย่า ถ้าพูดกันไม่รู้เรื่อง
เราได้เรียนรู้อะไรสังคมได้เรียนรู้อะไรจากละครเรื่องเมียหลวงครับ เพราะโลกนี้คือละครครับเมื่อเราดูละครแล้วจึงต้องย้อนกลับมาดูตัวครับ
เป็นคนที่รักใครแต่ก็รักคนเดียวรักเดียวใจเดียวรักทีละคน อะไรเงี้ยแต่ไม่ว่าอุ้ยรักแล้วเผื่อเลือกด้วยโอ้รักไว้หลายๆคนแต่ก็ไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาด
เราได้เชิญ ดาราที่อยู่ใน บทบาทจริงๆของละครเรื่องเมียหลวงมาร่วมด้วยผมคงไม่ต้องแนะนำก็ได้นะครับแต่ว่าสักนิดก็ดีนะครับคุณตั๊กลีลานะครับศิริพรอยู่ยอดครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สนุกไหมครับเล่นละครเรื่องนี้
สนุกสิคะแต่ว่าก็หนักใจในบทบาทที่ได้รับอะค่ะเพราะว่ามันหลายรสชาติมากเลยในบทของนวลที่ตั๊กได้รับเล่นนะคะ
ครับ
มันมีทั้งบทชีวิตบทร้ายแจ๋นรันทดเศร้าทุกอย่างมันครบหมดเลย ก็ยากมากค่ะเรื่องนี้
ผมสงสัยอ่ะเพราะว่าคุณตั๊กลีลานี่เห็นว่าจะออกเทปตั้ง 8-9 เทปละเป็นนักร้อง เป็นพิธีกรทีวี
ค่ะ ค่ะ
แต่อยู่ดีๆมารับบทคนใช้มันไม่สมกันหรือเปล่า
แต่มันเป็นคนใช้ที่ไม่ธรรมดาอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าในเรื่องนี้
ครับ
บทที่เด่นๆเลยในละครเรื่องเมียหลวงก็จะมีดร.วิกันดานะฮะแล้วก็มีออนอินก็คือน้องเบนซ์แล้วก็อีกคนหนึ่งเมียที่แบบไม่แพ้สองเมียแรกก็คือนวลนี่เองก็คือเป็นตั๊กนี่เองแต่ละคนนี้ก็จะเป็นแบบบทบาทก็คือดร.วิกันดาก็จะเป็นผู้หญิงที่มีชื่อเสียงในสังคม
อืม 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 ครับ อืม ครับ
ออนอินก็จะเป็นสาวนอกเปรี้ยวก็อีกชนชั้นหนึ่ง
อืม อืม
มาถึงนวลก็เป็นอีกชาวบ้านเลยเป็นชาวบ้านเลยคือเรียกว่ารุดเนี่ยเขามีเมียนี่ครบทุกระดับเลย
อืมอืม นี่มีคนเขาวิเคราะห์ให้ผมฟังเขาเล่าให้ผมฟังไม่ใช่วิเคราะห์หรอก
ค่ะ
เขาบอกจริงๆเนี่ยไม่อยากรับอันนี้หรอกแต่ว่ามันคล้ายๆกับว่าบทนี้เนี่ยชอบ มันใกล้เคียงกับชีวิตจริง
อุ้ยก็ในชีวิตจริงตักเหรอโอ้ไม่จริงค่ะเพราะว่าในชีวิตจริงนี่ยังแบบว่าไม่เคยเป็นเมียไม่จะเป็นหลวงหรือน้อยนี่ยังไม่เคยสัมผัสคำว่าเมียสักทีเลยค่ะ
อืมอืม ใจก็ไม่ชอบ
อ๋อแหมถ้ามีสามีใครไม่ชอบเขามี <laughs> ชอบสิคะแต่ตอนนี้ยังหาสามีไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ผมหมายความว่าไม่ชอบอยากจะเป็นเมียน้อยด้วยเหมือนกัน
อ๋อมันแน่นอนอยู่แล้วค่ะเราก็อยากจะให้สามีเนี่ยรักเราแบบ
อืม ครับ
รักเดียวใจเดียวใช่ไหมคะ
ครับ ครับทีนี้ถ้าเกิดในชีวิตจริงเนี่ยนะเกิดมาเจอผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ใช่อะไรคนนี้นะแหมทุกอย่างทั้งรูปร่างหน้าตาทุกอย่าง
เราชอบ
ฐานะนิสัยใจคอนี่ใช่ละคนนี้ถูกสเปคเราแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็ทำท่าชอบเราด้วย
ค่ะ
แต่เขามีเจ้าของแล้วมีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วเนี่ย ทำไง แล้วเราขาดเขาไม่ได้แล้ว
คือ แหมแต่ก็มีแบบเป็นคนที่มี ธรรมะในจิตใจเหมือนกัน
อืม
ประเภทที่ว่าวิครอบครัวร้าวฉานคือบริการของฉันในตักไม่เลยไม่เลยจะไม่เด็ดขาดเลยจะไม่ยังไงก็แล้วแต่จะต้องตัดใจให้ได้
อืม ยอมเจ็บปวด
ยอมเจ็บปวดดีกว่าที่จะไปทำให้ครอบครัวเขาร้าวฉานนี่จะไม่เอาเลยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะคะตักได้สัมผัสมากับในครอบครัวของตักมาแล้วคืออย่างคุณแม่เนี่ย
อืม ครับ ครับ
คุณแม่ก็ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักคือไม่สมหวัง
อืม
เราเห็นตรงนั้นมาแล้ว
อืม
คือคุณแม่แต่งงานกับคุณพ่อแล้วคุณพ่อก็ไปมีใหม่อะไรเงี้ยเจ้าชู้อะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม
แล้วก็รู้สึกเราสงสารแม่เนาะอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตั๊กก็เลยได้รับบทบาทตรงนี้จากแม่คือว่า คนเรานี่นะมันต้องไอ้ครั้งจะไปแต่งงานแล้วก็พึ่งสามีให้สามีมาหาเลี้ยงเนี่ยอย่าไปหวังตรงนั้นเลย
แต่ในวงการบันเทิงเนี่ยเขาว่าแหมมันอย่างนี้ตลอดเวลาเลยไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยน
มีเปลี่ยนไปตลอดเวลา
แต่ว่าตรงนี้อยากให้มองเป็นบุคคลมากกว่าค่ะอย่าไปเหมารวมอะไรค่ะเพราะคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อืม โดยเฉพาะวงการนักร้องเนี่ยของคุณตั๊กเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะนักร้องลูกทุ่งเนี่ยเขาบอกผู้ชายนักร้องลูกทุ่งชายนะไปร้องที่ไหนก็มีที่นั่นไปร้องที่ไหนก็มีที่นั่นมีทั่วประเทศเลย
ค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่าล่ะคะมันก็อาจจะมีเขาความจริงมาบ้างแต่อย่างที่บอกตั๊กจะเป็นคนที่มองแล้วตั๊กจะไม่มองเหมารวมอะค่ะตั๊กจะมองเป็นคนๆไปอะไรเงี้ยใช่ไหมคะอย่างที่คุณหมอเจ้าชู้ก็มี
อืม ครับ อืมอืม อืมเอาเยอะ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 
ใช่ไหมคะ แล้วก็มองไปเป็นบุคคลบุคคลไปอะไรเงี้ยดีกว่าตั๊กจะเป็นคนมองแบบมองอะไรเราจะไม่มองเหมารวม
ฮะ
มันต้องแล้วแต่คนใดคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่โดยเฉลี่ยในภาพรวมไม่ได้เป็นอย่างนั้น ที่เขาบอกว่านักร้องลูกทุ่งผู้ชายชอบมีเยอะๆแม้กระทั่งดาวเต้นประจำวงก็
ถูก หมายถึงว่าได้หางเครื่องเป็นเมียบ้างก็มีอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นแล้วแต่คนมากกว่าบางคนที่เขาไม่เจ้าชู้ก็มีนักร้องที่เขาแบบรักเดียวใจเดียวเขาก็มี
ผมดูในเมียหลวงเนี่ยนะครับแสดงบทรักโรแมนติกบนเตียงก็มีบทแหมบู๊สู้กันก็มี
love scene
ทุกอย่างเลยเนี่ย
ค่ะ
ชอบบทไหนมากที่สุด
love scene ก็คือถ้าเกิดถามตั๊กว่าชอบบทไหนที่สุดชอบหมดทุกอย่างเลยเพราะว่าประสบการณ์ในการเล่นละครของตั๊กนี่ค่อนข้างจะน้อยเพราะตั๊กเล่นละครเพียงแค่ไม่กี่เรื่องเองแต่ว่าในเรื่องเมียหลวงเนี่ยมันมีครบทุกบทบาทที่ตั๊กได้รับอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็น
อืม
love scene ตบตีกันเถียงใช้อารมณ์กันเนี่ย
อืม
โอ้เรายังไม่เคยได้สัมผัสเลย มันก็คือคล้ายๆมันเป็นอย่างละอันแรกอันแรกอันแรกทั้งนั้นเลย
อืม
love scene ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นฮะ
อืม
มาตบตีกันก็เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นอะไรเงี้ย
แหม ดูในVTR แล้วนี่โอ้โหมันจริงๆนะ
ใช่ <laughs> ไหมคะ
สนุกไหมตอน
สนุกสิคะเพราะว่าแบบ
เจ็บ บาดเจ็บบ้างไหม
เจ็บค่ะมีบาดเจ็บมีด้วยค่ะ
เหรอ แล้วก็โอ้โหสีกันสองคนนะ
คือมันคือการแสดงอะค่ะเราก็ต้องมีการขอโทษขอโพยกันอย่าถือกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ได้ข่าวว่าเคยถ่ายอัลบั้มด้วย
อ๋อค่ะค่ะ
เป็นยังไงครับ
นั่นคือการถ่ายภาพสไตล์แบบว่า เซ็กซี่ในแนวเซ็กซี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ถ่ายก็คือเหมือนกับว่าเราเดินมาทางตรงนะแหมเราลงเลี้ยวไปพักหน่อยสิอะไรเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะหาประสบการณ์แต่ไม่ใช่จุดมุ่งหมายหรือว่าที่เราคิดว่าโอ้จะเอามาทำเป็นอาชีพไม่ใช่
ครับ ครับ อืม อืม อืมอืม หาประสบการณ์ มีคนเขาบอกว่า ดาราหรือนักร้องเนี่ย ถ้าถ่ายอัลบั้มเซ็กซี่อย่างนี้พอออกปุ๊บเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
เสียโทรศัพท์มาแล้ว
อ๋อก็นั่นก็มีส่วน
มีไหม
เหมือนกันอย่างที่บอกเวลาเขามองคนเนี่ยทำไมแบบคนส่วนใหญ่จะมองคนแค่เพียงภายนอกแค่นั้นเองอะไรเงี้ยทำไมไม่มองข้างในล่ะอะไรเงี้ยอย่าไปมองเพียงภายนอกที่มันฉาบฉวยอยู่อะไรเงี้ย
ครับ อืม อืมอืมแสดงว่ามีจริงมีโทรมาจริง
มีค่ะมีเหตุ
เขาเสนออะไรมั่ง
อย่างตั๊กที่ตั๊กเจอมานะคะ
ครับ
ไปโชว์ตัวงานนึงอะไรเงี้ยหลังจากที่เราได้ถ่ายภาพออกไปอะไรเงี้ยก็ประมาณว่า
อืม ครับ
ขอเลี้ยงดูอะไรเงี้ยค่ะอือฮึค่ะ
เอางั้นเลยเหรอ จ่ายเป็นรายเดือน
อันนี้ยังไม่ได้คุยกันถึงละเอียดขนาดนั้นก็แบบประมาณว่าผมอยากจะเลี้ยงดูคุณนะรับผิดชอบคุณ
พูดกันตรงๆเลยนะ
ตรงๆเลย
ขอเลี้ยงดูเลยแล้วจะรับผิดชอบคุณ
ขอเลี้ยงดู ค่ะ
นานเท่าไหร่ไม่บอก
แต่เขาบอกว่าคุณสบายไปทั้งชาติเลยนะอะไรประมาณนี้ที่ตั๊กได้เจอมากับตัวตั๊กเอง
อืม มีเสนอเป็นรูปธรรมไหมเนี่ยผมจะให้รถเบนซ์ผมจะให้บ้านเงินเดือนเดือนละแสนอะไรเงี้ยมีไหม
มีค่ะมีอยากจะได้อะไรล่ะอะไรเงี้ยมี แต่ว่าตรงนี้มันอยู่ที่ตัวเราใช่ไหมคะว่าคุณพอใจในตรงไหนล่ะ
ฮะ ฮะ
เราชอบไหมที่เขาเสนออย่างนี้มาตัวเราชอบเปล่า
อืมอืม อืม
ไอ้ตรงนี้มันคือแล้วแต่ สิทธิ์แต่ละคนใช่ไหมคะแต่บังเอิญตั๊กก็เป็นคนที่เวลาปฏิเสธคนเนี่ยจะปฏิเสธแบบว่าบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นสมมติคุณหมอเนี่ยเสนอมาให้ตั๊กอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ตั๊กก็อาจจะประมาณว่าเหรอคะอุ้ยคุณหมอจริงเหรอคะแหมขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
อืม อืม อืมอืม
เดี๋ยวว่าให้ตั๊กคิดดูก่อนดีไหมคะอะไรเงี้ยคือจะเป็นคนปฏิเสธอย่างนี้จะไม่แบบว่าเอาล่ะ
อืมอืมอืม อืม
บ้าพูดกับฉันอย่างนี้ได้ฮะไอ้บ้าตั๊กจะไม่อย่างนั้นนะคะจะปฏิเสธแบบนุ่มๆแต่เราก็ไม่
อืม อืมอืมอืม อืม อืม
เราคือเรามีคำตอบของเราอยู่ในใจอยู่แล้ว
โอ้นี่เป็นนักจิตวิทยาหรือนักเจรจาต่อรองเลยนะเนี่ยเวลาก็อดอาร์มี่มาบุกโรงพยาบาลคราวหน้าสงสัยต้องเชิญคุณตั๊กนี่ไปช่วยเจรจาต่อรองแล้วมั้ง
<laughs> ไถได้แฟนก็อาร์มี่แน่เลย
<laughs> ทีนี้ในเรื่องเนี่ยนะครับมีบทที่แสดงเป็นเมียน้อยสาวใช้เนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่า ท่านผู้ชมทางบ้านเราในรายการเราเนี่ยนะครับ มีผู้ช่วยแม่บ้านอยู่เยอะเลย บังเอิญคุณตั๊กเนี่ยแสดงผู้ช่วยแม่บ้านที่ได้เป็นผู้ช่วยแม่บ้านครบวงจรเรียกครบวงจรนะทำทุกอย่างเลยนะครับเลี้ยงลูกจนกระทั่งเลี้ยงพ่อด้วยนะครับ
ทุกอย่างเลย ค่ะ
มีอะไรที่อยากจะ แนะนำผู้ช่วยแม่บ้านที่อยู่ตามบ้านที่กำลังเฝ้ามองรายการเราอยู่เนี่ย ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชายประจำบ้านเกิด ปิ๊งขึ้นมาเนี่ยทำท่าไม่ค่อยดีเนี่ย เราจะทำยังไงแล้วถ้าเกิดเราเกิดมีใจด้วยเนี่ย มันจะทำยังไง ในบทบาทของนวล
ค่ะ ถ้าเกิดมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาแหมคุณผู้ชายดันมาปิ้งเราอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็แหมชอบคุณผู้ชายเหมือนกัน
ครับครับ อืม อืม
แต่คุณผู้ชายเขาก็มีเมียมีลูกแล้วอันนี้คือความคิดของตั๊กนะคะแต่นี่
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าความคิดของเรานี่จะเป็น ท่านจะชอบหรือเปล่าแต่นี่เป็น
อืม
เสนอความคิดของตัวเองให้ฟังแล้วกันถ้าเกิดเป็นตั๊กเนี่ยนะตั๊กก็จะประมาณว่าจะต้องตัดใจมีอะไรก็จะต้องบอกกับทางแม่บ้านเขาหมายถึงทาง
อืม อืม
คุณนายคุณหญิงอะไรบอกกับทาง
ไม่กลัวเขาไล่ออกแล้วเพราะเขาเห็นไอ้ท่านี่ท่าไม่ดีไว้ไล่เลย
ไอ้ตรงนั้นถ้าเกิดเขาไล่เราออกไปนะคะ
อืม
เราก็ต้องออกอะถ้าเกิดเขาไล่เราออกเราก็ต้องออกเพราะว่าเราเป็นลูกจ้างเขาเขาจะไล่เราออกเมื่อไหร่ก็ได้
อืม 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 อืม
แต่เรามีความบริสุทธิ์ใจว่า
อืม
อย่างน้อยเนี่ยเราให้เขาได้รู้นะว่าข้างในเราเนี่ยเราไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นเลยเรามีความบริสุทธิ์ใจเขาอาจจะเห็นในความดีของเราตรงนี้อีกก็ได้ไม่แน่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เขาบอกว่าถ้าเกิดเราจะรักใครสักคนหนึ่งอย่ารักด้วยอาการหลงอย่ารักด้วยการหน้ามืด
อืม อืม
ตรงนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับทาง
โอ้แต่ในเรื่องเมียหลวงนี่ทั้งหลงทั้งหน้ามืดกันทุกคนเลยนะ
แต่ว่าบังเอิญดร.วิกานดาเขารักแฟนเขาด้วยความที่ว่าเขามีสติเขาไม่แบบว่าไม่ได้รักแบบด้วยความหลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีสติ ครับ อืม
รักแบบมีเหตุผล
อืมมองดร.วิกันดาอย่างนั้น
ค่ะ
มองว่าเขามีความอดทนเราคิดว่าในสังคมจริงๆเนี่ยเมียหลวงทั้งหลายเขาเป็นอย่างนี้ไหม
<laughs> ตั๊กว่าไม่มีอะค่ะที่จะมาอดทนได้แบบวิกันดาแล้วว่าไม่มีอะค่ะถ้าเป็นตั๊กเนี่ยตั๊กก็ทำไม่ได้อย่างดร.วิกันดา
อืม ไม่มีใช่ไหม อืม
เพราะตั๊กเนี่ยตั๊กถือว่าเราซื่อสัตย์กับตัวตั๊กเองใช่ไหมคะตั๊กเป็นคนที่รักใครตั๊กก็รักคนเดียวรักเดียวใจเดียวรักทีละคน
อืมอืม อืมอืม อืม อืม
อะไรเงี้ยแต่แบบว่าอุ้ยรักแล้วเผื่อเลือกด้วยอุ้ยรักไว้หลายๆคนตั๊กก็ไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาด
อืม อืมอืม อืม อืมอันนี้เป็นการเตือนให้ข้อคิดกับน้องๆที่เป็นผู้ช่วยแม่บ้านอยู่กำลังดูรายการอยู่
ใช่แล้ว สังคมไทยสอนผู้หญิงมาอย่างนี้ด้วยตั๊กก็ค่อนข้างจะมีหัวโบราณในตรงนี้เหมือนกันนะคะว่าผู้หญิงไทยอย่างน้อยๆเนี่ยในเรื่องของสามีอะไรเงี้ยผู้หญิงเจ้าชู้เนี่ยมันดูไม่ดีแน่ๆอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ อืม ครับ อันนี้ก็เป็นบทเรียน
ค่ะ
จากคุณตั๊กนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง น่าประหลาดอ่ะคือผมอาจจะเป็นคนนอกวงการบันเทิงแต่ว่าเราเวลามองคนนอกวงการบันเทิงมองคนในวงการบันเทิงเนี่ยรู้สึกเอ๊ะทำไมมันวุ่นวายเรื่องครอบครัวเรื่องต่างๆก็เข้าใจเอาเองว่าคนในวงการบันเทิงเนี่ยคงจะคิดแบบโอ้โหค่อนข้างก้าวหน้าค่อนข้างอิสระเสรีในเรื่องพวกนี้แต่ถ้าฟังจากคุณตั๊กนี่โอ้โหคนละเรื่องเลย
ค่ะ คือวงการบันเทิงเป็นสิ่งที่ทำอะไรมาคนประชาชนต้องรู้ไงฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบอุ้ยแต่จริงๆแล้ววงการอื่นอะไรเงี้ยมันก็มีอย่างนี้เหมือนกันแต่มันก็ไม่ได้มาเป็นข่าวอย่างวงการบันเทิงอะไรเงี้ยแต่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่แพ้กันหรอกในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเราคงได้บทเรียน จาก ตัวละครที่แสดงจริงๆว่าเขารู้สึกยังไงตอนที่เขาแสดงแล้วมีคำแนะนำอะไรสำหรับคนที่อยู่ในบทของเขาบ้างในชีวิตจริงนะครับวันนี้คงต้องขอขอบพระคุณคุณตั๊ก
ค่ะ
ศิริพรอยู่ยอดนะครับแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการออกเทปใหม่ครับสวัสดีครับ
อยู่ยอดค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
เพราะโลกนี้คือละครครับดูละครแล้วกลับมาย้อนดูตัวเราครับ
บ้านเมืองจะดีขึ้นไหมคนที่มาเสียบแทนเป็นนายกแทนเนี่ยจะทำให้ดีขึ้นหรือเลวลงอีก
อืม อืม อืมอืมใช่ใช่
เพราะที่จ่อๆอยู่ก็ไม่เห็นดีเลยโอ้ยแรงไปหรือเปล่า
อืม อ่า